내 심장이 빠르게 뛰잖아. 점점
Three, two, one.
휘바람
สวัสดีครับทุกคนอยู่กัสในช่อง BusGoBogus Channel ครับ หลายคนบอกว่าช่วงนี้คือกัสแบบหน้าใสเพิ่มขึ้นกว่าเดิมแบบเยอะมากอะไรอย่างงี้ใช่ปะวันนี้นะครับกัสก็เลยอยากที่จะมาแชร์ ห้า เทคนิคนะครับในการทำให้กัสหน้าใสมากขึ้น โดยที่ไม่เกี่ยวข้องกับสกินแคร์เลย หรือเรียกง่ายๆก็คือว่าไม่ต้องเสียตังค์นั่นเองนะครับมีอะไรบ้างไปดูกันเลยครับ ข้อแรกนะครับก็คือ eat water than drink water นะครับ drink water เนี่ยก็คือการดื่มน้ำเปล่าตามปกตินี่แหละนะครับ อันนี้เนี่ยยังสำคัญแล้วก็จำเป็นอยู่นะ แต่ถ้าเกิดว่าทุกคนอ่ะอยากที่จะหน้าใสมากขึ้นอ่ะการแนะนำให้เพิ่มการ eat water ครับ การ eat water ก็คือการกินผลไม้ที่มีน้ำเยอะๆ อย่างเช่น แตงโม สับปะรด หรือว่าส้มเป็นต้นนะครับ เพราะว่าน้ำในผลไม้พวกนี้มันจะมีวิตามินเยอะมาก ซึ่งวิตามินพวกนี้จะส่งผลต่อผิวของเราโดยตรงเลยนั่นเองครับ ข้อที่สองนะครับก็คือ love your skin like your boyfriend or girlfriend นะครับ อันนี้ก็คือว่าเผื่อว่าแบบจะมีคนเข้ามาดูทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายอะไรเงี้ยเนาะ คือว่าเวลาที่เรามีความรัก เวลาที่เรามีแฟน มีใครสักคนเข้ามาในชีวิตเนี่ย เราก็อยากที่จะแบบทนุถนอมเขาอะไรเงี้ยให้มากที่สุดใช่ปะซึ่งกัสอะก็อยากให้ทุกคนใช้หลักการเดียวกันกับการทนุถนอมผิวของเราเลยเว้ย เพราะว่าผิวของเราเนี่ยเป็นอะไรที่เบาบางมากๆนะครับ อยากให้ทุกคนอะทนุถนอมให้มากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นตอนล้างหน้าหรือว่าตอนทาสกินแคร์หรือตอนอะไรใดๆก็แล้วแต่เลยนะ เพราะว่าผิวของเราอ่ะเขาก็ยังจะอยู่กับเราไปอีกนานนะครับ เผลอๆอาจจะนานกว่าแฟนคนนี้ซะด้วยซ้ำนะ ข้อที่สามนะครับหลบแสงแดดให้เหมือนตอนหลบแม่เรียกใช้งานอ่ะอันนี้อาจจะแบบดูตลกตลกนิดนึงเนาะแต่ทุกคนเชื่อไหมครับว่าจริงๆแล้วแสงแดดเนี่ยมันเป็นอะไรที่อันตรายต่อผิวของเรามากจริงๆมากยิ่งกว่าฝุ่นควันมลภาวะ พี โอ พี เอ็ม สองจุดห้า อะไรพวกนี้อีกแล้วก็เผลอๆเนี่ยอาจจะมากกว่าพวกสกินแคร์หรือว่าเครื่องสำอางที่เราแพ้อีกด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครทากันแดดอยู่แล้วอันนี้ดีใจด้วยจริงๆนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ทากันแดดแนะนำให้ไปหามาทาซะนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครแบบไม่อยากทากันแดดจริงๆแนะนำให้หลีกเลี่ยงแสงแดดมากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับข้อที่สี่นะครับก็คือเข้าใจผิวของเราก่อนเข้าใจคนอื่นครับคือคนเราเนี่ยมักอยากที่จะเข้าใจคนอื่นอยากจะรู้ว่าเขาคิดยังไงอยากจะรู้ว่าเขาแบบคิดกับเรายังไงอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะครับซึ่งการอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วคนที่เราควรจะเข้าใจมากที่สุดก็คือตัวของเราเองโดยเฉพาะผิวของเรานะครับเราควรที่จะเข้าใจว่าผิวของเราเนี่ยเป็นผิวแบบไหนอย่างเช่นผิวแพ้ง่ายผิวเบาบางผิวมันผิวแห้งอะไรยังไงนะครับหรือว่าแพ้อะไรยังไงหรือเปล่านะฮะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันจะดีตอนที่เราเนี่ยไปเลือกสกินแคร์เราจะได้รู้ว่าสกินแคร์แบบไหนที่ผิวของเราต้องการหรือว่าอย่างเวลาที่มีใครมาป้ายยาว่าแบบเฮ้ยตัวนั้นตัวนี้ดีนู่นนี่นั่นดีหรือว่าไปดูรีวิวมาแล้วแบบตัวนั้นตัวนี้ดีมากเลยอะไรเลยนะครับเราสามารถซื้อตามเขาได้นะเพียงแต่ว่าเราเนี่ยต้องรู้ก่อนว่าผิวของเราอ่ะต้องการสิ่งสิ่งนั้นหรือเปล่าเราจะได้ไม่ต้องเสียเงินไปโดยเปล่าประโยชน์นั่นเองนะครับและข้อที่ห้าข้อสุดท้ายนะครับก็คือล้างหน้าให้สะอาดยิ่งกว่าตอนล้างจานให้แม่นะครับอันนี้หลายคนอาจจะบอกพี่คะหนูยังล้างจานไม่สะอาดเลยค่ะแล้วหนูจะล้างหน้าได้สะอาดไหมคะ อันนี้คือไม่เกี่ยวกันนะครับก็แค่แบบว่าเปรียบเปรยให้เห็นภาพเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะคืออยากจะบอกให้ทุกคนเนี่ยล้างหน้าให้สะอาดนะครับเพราะว่าหน้ากัสเนี่ยที่ใสขึ้นมาแบบทุกวันนี้ได้เนี่ยก็เป็นเพราะว่ากัสอะล้างหน้าสะอาดมากกว่าเดิมแบบเยอะมากๆอะถ้าเกิดว่าใครไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงดี หรือว่าจะทำยังไงให้มันสะอาดดีนะครับก็อยากให้ทุกคนอะลองนับหนึ่งถึงหกสิบ ตอนที่กำลังล้างหน้าดูนะครับเพราะว่าวิธีการนี้จะช่วยให้เราแบบไม่รีบล้างหน้าจนเกินไป แล้วก็จะช่วยให้หน้าของเราเนี่ยมีความสะอาดเพิ่มขึ้นกว่าเดิมเยอะมากๆเลยครับและนี่ก็เป็น ห้า เทคนิคเล็กๆ น้อยๆนะครับที่กัสเอามาให้ทุกคนกัน ถ้าชอบคอนเทนต์นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์ให้กัสด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากให้กัสทำคอนเทนต์อะไรหรือว่าให้กัสเนี่ยช่วยแก้ปัญหาผิวอะไรที่กำลังหนักใจอยู่นะครับสามารถที่จะคอมเมนต์มาข้างใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับและถ้าเกิดว่าเห็นว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นประโยชน์มากๆมีประโยชน์มากๆนะครับอย่าลืมแชร์ให้คนอื่นได้ดูกันด้วยและที่สำคัญถ้าชอบคอนเทนต์แนวนี้อย่าลืมกด subscribe นะครับรอดูคลิปต่อไปด้วยวันนี้กัสไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ